มาแล้วว่า ติกูมาแล้วมา ไปวิ่ง มา เอาไหม ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม GH_KENGODHAND นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox ใน map Blue Lock Rivals นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ โล แลนโซนะครับ Don Lorenzo เป็นตัวระดับใหม่นะครับ ก็คือระดับ World Class นะครับ ระดับ World Class เป็นกองหลังนะครับ ไม่แน่ใจแต่เห็นเขาว่าเป็นกองหลังนะครับผมซุ่มได้แล้ว Don Lorenzo แล้วก็ เป็นตัวใหม่ด้วย แล้วก็มี3 skill ด้วยนะครับ มี3 skill เยอะกว่าคนอื่นเขา แล้วก็การไหล นี่คือผมยังสุ่มยังไม่ได้เลยครับเนี่ย ยังสุ่มยังไม่ได้เลย ผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยเรื่องอะไรนะ ผมยังสุ่มยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวใช้การไหลอย่างอื่นไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวดูว่าตัวโลเรนโซเป็นยังไง แล้วก็เกือบลืม อันนี้มันก็จะมีกรงล้อทองนะครับนี่ครับ Golden Wheel นะครับในกรงล้อทองมาสุ่มได้วันละ1ครั้งนะครับ วันละ1ครั้ง แล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วยนะครับ โค้ดใหม่นี่ครับ2โค้ด นี่ครับโค้ดใหม่2โค้ด ไปใส่กันได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวดูกันเลยครับผม มา โอเค skill ที่1นะครับ มา skill C นะครับ ซอมบี้นะซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้อะไรก็อ่านไม่ออก ไดใช่ไหม อ๋อ ซอมบี้ ซอมบี้ ดิฟป่ะ ดิฟไดเลยนะ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมลืมเปิดเฟือง มา ส่วน skill C เนี่ยคือเป็นการ กระโดดใช่ไหม ซอมบี้ dash นี่ครับเป็นการกระโดด ส่วน skill F นี่คือเป็นการกันบอลนะครับกันบอลเราไม่สามารถกดตอนเดินตรงได้ถอยหลังกดไม่ได้ครับนอกจากเราต้องเดินข้างถึงจะกดได้นะเดินข้างๆเดี๋ยวผมเอาบอลออกก่อน กดตรงๆเนี่ยไม่ได้ครับตรงๆเนี่ยไม่ได้เห็นปะไม่ได้มันต้องเดินข้างเห็นปะ มันต้องเดินข้างๆเนี่ยข้างอย่างนี้ แต่ว่ามันแย่งบอลมันแย่งบอลไม่ได้นะนอกจากเพื่อนต้องเตะก่อนแล้วเราก็ถึงค่อยนี่ครับเดี๋ยวผมลองเตะให้ดูแล้วกัน เตะ นี่เห็นปะ พอเตะไปแล้วมันก็จะมงบอลนะครับ เตะไปแล้วมันก็จะมงบอลก็คือต้องกดข้างๆแต่ว่าเวลาเราครองบอลอยู่อ่ะไม่สามารถใช้ได้นะครับ โอเค skill C ก็แบบนี้ครับไหล skill V ก็ dash พุ่งเร็วๆคล้ายๆบาชิระ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ulti กันครับผม ulti แบบเติบโตจากกองขยะ กลายเป็นมันนี่ มาครับ skill C นี่ กดยังไงวะ ไม่ขึ้นเลย อ๋อมันต้องอยู่บอลใกล้ๆเดี๋ยวลองดูดิ โอเคครับ skill C ก็คือการแย่งบอลจากศัตรูนะครับนี่ครับ นี่แย่งบอลจากศัตรู โอเคส่วน skill F เป็นการวิ่งนะครับวิ่งมันชนด้วยไหมชนอ๋อชนนะผมชน โอเควิ่งก็คือวิ่งชนวิ่งนานอยู่นะ ดูดิวิ่งโคตรนานเลย วิ่งโคตรนาน โอเคครับมาดู skill ยิงกัน skill ยิงนี่เขาว่ามันเป็นลูกปั่นนะครับต้องเล็งประมาณนี้นี่เล็งตรงนี้เลย มันเป็นลูกปั่นประมาณนี้เล็งประมาณนี้ กดกระโดดคล้ายๆชิโดนะครับ คล้ายๆชิโดคล้ายๆไอตัวไอคุนิกามิ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าเราไปเล็งตรงๆนะผมว่ามันออกนะดูนะ ถ้าเล็งตรงๆเนี่ยผมว่าออก เห็นไหม เตะออกผมแนะนำก็คือให้เล็งประมาณนี้ครับเสา ประมาณเสาโกตรงนี้เนี่ยประมาณเสา ให้เล็งประมาณเสานะครับเดี๋ยวดูใหม่นะ ดูใหม่ ดูใหม่อีกรอบ เล็งประมาณเสาอะเวลาเรายิงอะ มันเตะไกลได้ปะออกไม่ได้ต้องอยู่ใกล้ๆโอเค นี่ครับลองเล็งประมาณเสาแล้วกันนะประมาณเสา ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ครับผมเวลาเราจะยิงก็เล็งประมาณเสาเพราะว่ามันจะปั่นไปทางนี้ครับเนี่ยมันจะปั่นไปทางนี้ ทางนี้มันไม่น่าได้เนี่ยมันจะปั่นไปทางนี้เนี่ยทางนี้มันไม่น่าได้ลองดูเลย โอเคจริงด้วย มันไม่ได้ วิ่งแบบบอลนะวิ่งแบบบอล นี่ เอาใหม่เอาใหม่ยิงใหม่ดิ อ้าวไม่ บอลไม่เข้า จอจอเข้าไหมผมลองดูเลยจอจอ เอากดผิดผมกดผิด ทันไหมเนี่ย จอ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  โอ้จอจอก็มีโอกาสเข้า โอเคประมาณนี้ครับผมประมาณนี้โอเคมาเดี๋ยวเราไป ลองเล่นกับคนอื่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคประมาณนี้ครับผมที่ผมรีวิวมาก็ประมาณนี้ลองไปหาสุ่มกันได้นะครับ ผมหมดไปประมาณ30 สปินน่ะหมดไปประมาณ30 สปิน ประมาณนี้ครับไปหาสุ่มกันได้ จะได้ผมยังไม่ได้การไหลเลย โอเคครับเดี๋ยวผมลองไปดูกันว่าผมจะเล่นคนอื่นเป็นยังไงบ้างไป โอเคมา ไปยิง เออสวย ไป โอ้โหแดนตีด้วย ตายแน่ เข้า เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ไปคุยกับลากมะม่วง สวย อืม
ไปคุยกับลากมะม่วง
คุยกับลากมะม่วง
โอ้โห กดแฮตทริกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
อันติยังไม่มาเลยทุกคน อันติพี่ยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ไปคุยกับลากมะม่วง
ไปคุยกับลากมะม่วง อันติยังไม่มาเลยพี่อะ ยิงยากเลยนะอันติอะ ไอ้นี่มันมีชิโด สวย มาแล้วว่า ติกูมาแล้วมา ไปวิ่ง
Easy.
มา เอาไหม โอ้โหไม่เข้า ยิงไม่เข้าเอ้ยจะร้อง
ไปคุยกับลากมะม่วง
ยิงไม่เข้ามันยิงยากอ่ะ โอ้โหไม่เข้า กดไม่ติดวะ กดไม่ติดอ่ะ เอ้ยกด C ไม่ติดวะ โอ้ กด skill C ไม่ติด โอ้โหกระโดด ตกเลย สวย ไปเลยไปเลยเพื่อนยิง ยิง เอ้ยอ๋ออันนี้มันมาเป็นประตูพอดีเลย ยิง ยิง โอ้โห บอลไปไกลเลยกู
Easy.
โอ้ยไม่เข้า เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้ยังไงยิงไม่เข้า เราจะเชื่อ โอ้โห เป็นไง อันติไม่เข้าแต่เข้าเว้ย ข้างเลยกู มันอันติแน่เนี่ย
Easy.
อือ
ไปคุยกับลากมะม่วง
ยิงคนเดียว7ลูกอ่ะ <laughs> ไปคุยกับล่ามะม่วงยิงคนเดียว7ลูกอ่ะ สุดจัด ส่งมาทันไหมเนี่ยไม่ทันละ ไม่ทันแล้วโอเค เสียดายว่าอันติยิงไม่เข้าโอเคครับผมก็ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ไปลองไปสุ่มหากันได้นะครับ ตัว Lorenzo แต่บอกตรงนะ ulti ยิงยากนิดนึงมันต้องแบบ ต้องเล็งออกประตูไปเป็นนิดนึงอะเมื่อกี้ขนาดออกไปแล้วยังยิงไม่เข้าอ่ะ เออ ขนาดเล็งออกไปแล้วนะ มันต้องเล็งออกไปอีกอ่ะเออตัวมันยิงยากอยู่ โอเคครับ ก็ไปสุ่มกันได้นะ ตัว Don Lorenzo โอเคครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ บายบาย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having